สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจตาพารวยอีกเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ เป็นวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาออกค่ะ ให้เบิ่งประวัติของล็อกเทียนทะเลค่ะนี่ที่เห็นอยู่นี่ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบห้า ล็อกเทียนทะเลเพิ่นเข้าเป็นหนึ่งแปด ลาวพัฒนาออกห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าเนาะค่ะ เพิ่นเข้าไปสองตัวล่างบนหนึ่งหนึ่งค่ะ เข้าไป ทั้งบนทั้งล่างเนาะหนึ่งหนึ่ง ตัวเบิ้ลเพิ่น แปดห้า เอฟ ซี เอฟ ซี มีไผใดไผหมานนำล็อกเทียนทะเลบ่ค่ะ ยี่สิบสองนี่หลุดเนาะค่ะ เข้ามาเข้าแบบเต็มๆเลยของล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ที่เข้ามา เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะ ให้เป็นกำลังแรงใจทางช่องของเจตาพารวยค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เฮามาตามต่อค่ะ ล็อกเทียนทะเล แนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะ แนวทางใหม่มื้อนี้ค่ะ เป็นวันพุธ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ด ไปลุ้นกันต่อเนาะค่ะ ลุ้นกันต่อสองทุ่มครึ่ง ล็อกเทียนทะเลค่ะลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ เพิ่นให้มาสี่กับเก้า สี่กับเก้า สองตัวนี่สี่หางค่ะ สี่เก้า สี่แปด เก้าห้า เก้าหก เบิ้ลก็จะมีสี่สี่ เก้าเก้า สามตัวสามหาง สี่เก้า หก สี่แปด เก้าสี่แปด เก้าเก้าสี่ค่ะ วิ่งลูดเพิ่นเด่นที่เก้าค่ะ รองสี่เด่นเก้า รองสี่เด่นเก้า สองตัวนี่ สาม สองหางค่ะ สองหางเพิ่นเน้นสี่เก้า เก้าหก สามตัวนี้หางเดียวค่ะ ล็อกเทียนให้หางเดียว สี่เก้าหก ใครชอบแนวทางของล็อกเทียนทะเลค่ะ มีไผตามอยู่กะ แคปหน้าจอค่ะไผจะไปต่อเตรียมแคปหน้าจอไผจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเล เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะ พิจารณาเอาชอบกระจัดคัดกระพานค่ะ เอาไปต่อ เจ๊ปากแดงค่ะ เป็นจังใดแน่ เอฟ ซี เจ๊ปากแดง หลุดไปเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะให้กำลังแรงใจคือเก่า ค่ะขอโทษขออภัย เอฟ ซี เจ๊ปากแดงเด้อค่ะที่หลุดไปเนาะ ของเพิ่นหลุดไปวันที่ยี่สิบห้าค่ะ เบิ่งประวัติของเพิ่น วันที่ยี่สิบสองเพิ่นก็เข้าไปห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะค่ะ มาใหม่ไปใหม่ค่ะกับเจ๊ปากแดง กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เจ๊ปากแดงเอามาตามต่อรุดแล้วรุดเลยรุดวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบเจ็ดไปใหม่เนาะค่ะ มาไปต่อไปใหม่สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาคือเก่า ลุ้นกันต่อ เจตาให้กำลังแรงใจเจ๊ปากแดงคือเก่าค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี คือเก่าเนาะที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟังในช่องน้อยๆของเจตาเนาะค่ะ มาลุ้นกันเจ๊ปากแดงค่ะลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะเจ็ดกับสาม เจ็ดกับสาม สองตัว สี่หางค่ะเจ็ดสามเจ็ดสี่ สามเก้าสามแปด เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดสามสาม สามตัวสามหางเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดสี่เจ็ดสามแปด วิ่งรูดเพิ่นร่องที่เจ็ดเด่นสามเด้อค่ะพี่น้องสายวิ่งสายรูด เอฟ ซี ของเจปากแดง เพิ่นเด่นที่สามค่ะเด่นสามสองตัวนี่เน้นสามเก้าสี่เจ็ดค่ะ สาม สองตัวสองตัวบนสามตัว ครับขออภัยเว้าผิดบ่เจตา สองตัวเน้นที่สามเก้าเจ็ดสี่ค่ะ สามตัวเน้นที่สามเจ็ดสี่ เราผิดพลาดไปก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องอย่าถืออย่าซ่าเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะรุ่นต่อกับเจปากแดงลาวพัฒนาเนาะ ใครจะรุ่นต่อเตรียมแคปหน้าจอค่ะ เด็กก็มีเขามีรุดเนาะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของผู้ใดต่อไปเนาะ ต่อไปค่ะ ล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดร ล็อกอุดรเข้าไปตัวหนึ่งค่ะยี่สิบห้าที่ผ่านมาเลขล็อกอุดรห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าเนาะ แล้วก็เข้าไปบนค่ะหนึ่งหนึ่งเบิ้ลเพิ่นเข้าไปเข้าไปบนเนาะ เลขล็อกอุดรค่ะ หนึ่งหนึ่งเพิ่นเข้าไป บน สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ บอเข่า จับคู่เนาะจับเข่าเบิ้ลค่ะเข่าเบิ้ล ล่างแปดห้า หลุดไปยี่สิบสอง ยี่สิบห้าก็ถือว่าไม่หลุดเนาะค่ะไปต่อตามใหม่ มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะของเลขล็อกอุดรกราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ใครจะตามต่อเตรียมแคปหน้าจอเนาะเลขล็อกอุดร มือแรงค่ะพี่น้องมือแรง พิจารณาไปลุ้นกันไหม เลขล็อกอุดรลาวพัฒนาค่ะวิ่งรูดเพิ่นให้มาสี่กับหนึ่งค่ะสี่กับหนึ่ง สองตัวสี่หางสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเบิ้ลสี่สี่กับหนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัวสามหางสี่หนึ่งหก หนึ่งสี่สองสี่หนึ่งเจ็ด วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่สี่ค่ะรองหนึ่ง เด่นสี่รองหนึ่ง เน้นที่สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดค่ะสองตัวเน้นสองหาง สามตัวเน้นหนึ่งหางหนึ่งสี่สองค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา มาไปใหม่มือใหม่แล้วค่ะเป็นวันพุธ เป็นวันพุธไปใหม่ไปต่อเนาะ เลขลับน้ำโสมค่ะ ลับน้ำโสมนี่ก็หลุดไปค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยแทนเลขลับน้ำโสมเนาะ ยี่ห้าลาวพัฒนาออกห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าล่าง ของเพิ่นก็หลุดไป เลขลับน้ำโสมกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเลขลับน้ำโสมเนาะค่ะ สองงวดติดเลขลับน้ำโสม หลุดไป ชัดเจนหลุดแล้วหลุดเลยค่ะ หลุดแล้วเขาก็มาไปไม่ไปต่อมือไม่เนาะค่ะ เลขลับน้ำโสม มาให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ ครับขอโทษขออภัยแทนเลขลับน้ำโสมค่ะ ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่เป็น เอฟ ซี ของเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าหลุดไปเรามาตามต่อไปใหม่ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะเป็นเพียงแนวทาง มีเขามีหลุดเนาะค่ะ คันหลุดไปก็ขออภัย เอฟ ซี ค่ะ อ่าวิ่งรูดค่ะวิ่งรูดของเลขลับน้ำโสม เพิ่นให้มาหกกับศูนย์ สายวิ่งสายรูดหกกับศูนย์ สองตัวนี่สี่หางค่ะ หกศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สาม เบิ้ลที่ หกหก ศูนย์ศูนย์ สามตัวอยู่ที่หกศูนย์สอง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หก วันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นมื้อนี้มื้อแลงสองทุ่มครึ่งค่ะลาวพัฒนาเนาะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นเด่นที่หกค่ะเด่นหกพี่น้องล่องล่องศูนย์ เน้นที่หกหนึ่งกับศูนย์สามค่ะ สามตัวนี้หางเดียวค่ะเพิ่นเน้นศูนย์หกหนึ่ง อ่าแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขลับน้ำโสมลาวพัฒนามือแรง ไปลุ้นกันใหม่เนาะค่ะเป็นมือใหม่แล้วไปต่อกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะพี่น้องจะบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆของเจตาพารวย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงสองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่าน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็กราบ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีค่ะ